เหตุการณ์ไม่คาดคิดจากความผิดพลาดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น วิกฤตในครั้งนี้จะถูกแก้ไขได้หรือไม่ และผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง มาติดตามกันต่อครับ ตลอด 3 วัน 2 คืนที่น้องๆ ได้ทุ่มเทกับการแข่งขันในครั้งนี้ ยอมอดหลับอดนอน ช่วยกันคิด แก้ไขปัญหาที่เข้ามา จนบางครั้งก็เกือบจะยอมแพ้ แต่อะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆ กลับมามีพลัง และลุกขึ้นสู้อีกครั้ง วันนี้ KMITL Expert จะพาไปร่วมพูดคุยกับอาจารย์ และน้องๆ จากทีม RTE KMITL กันต่อครับ
อุบิเหตุวันนั้นนะครับ มันเกิดจากเขาเรียกว่าความไม่เข้ากันของรถและรางครับ สาเหตุที่ทำให้มันดูตกแรงขนาดนั้น ต้องบอกว่าโค้งนั้นมีรัศมีโค้งไม่ได้แคบมาก ก็คือพูดว่าเราเคยผ่านโค้งที่มันแคบกว่านี้มาแล้ว แล้วพอเจอโค้งนั้นปุ๊บเราก็คิดว่าเอ้ยแคบกว่านี้มันยังผ่านเลย เราก็เลยอยากลองดันให้มันไปแบบด้วยความเร็วปกติดูก็
ปรากฏตามภาพ
ปรากฏตามภาพครับสาเหตุหลักก็เหมือนคอนกรีต เขากว้างไป หรือจะพูดอีกอย่างก็คือล้อเราแคบไปเนี่ยนะครับมันคือเหมือนกับวัตถุสองชิ้นมันปีนกันเลยครับมันก็เลยคว่ำไป คืองงว่ามันร่วงไปได้ยังไงนะครับ5 วิหลังจากนั้นก็คือมันจะวิ่งต่อได้เปล่าวะหลังจากนั้นอีกแป๊บนึงครับก็ดิ่งครับแบบนั่งซึมกันหมดเลย หลังจากนั้นอีกแป๊บนึงก็เลยไปดูว่าเอ้ยจริงๆมันไม่ได้พังเยอะขนาดนั้นนี่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เราออกแบบมารัดกุมนะครับคือแข็งแรงมาก ไม่พังแน่นอนนะครับแล้วก็ มาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือเอาแค่ตัวชุดล้อนะครับวิ่งกลิ้งไปบนรางมันก็ วิ่งไม่ออกแล้วพอเราประเมินปัญหาปุ๊บพบว่าสายเบรกขาดแล้วมันเป็นวาล์วข้อปลดค่อนข้างเป็นชิ้นส่วนที่มีราคาผมก็เสนอทางแก้ให้อาจารย์ไปก็มีถูกแต่นานกลางๆหรือว่าแพงจะดีที่สุดอาจารย์เขาก็อนุมัติเลยแพงดีที่สุดอันนั้นคือแบบใจมาจัดเลยคือแบบเฮ้ยอาจารย์เขาเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องทำได้จากกรุงเทพส่งด่วนเลยครับถึงเที่ยงคืน
จริงเราก็คาดหวังผลรางวัลนะครับ ซึ่งก็ได้มา Presentation Challenge เนี่ยเราจะได้อันดับ 2 ของโปสเตอร์ แล้วก็ Innovation Challenge การนำเสนอนวัตกรรมนะครับ แล้วเราก็ได้อีกรางวัลก็คือที่ 2 ของ PR Challenge ส่วน Track Base เนี่ยเราจะได้ที่ 1 ร่วมนะครับ Reliability Challenge นั่นคือความพร้อมของการแข่งขันแล้วว่าเราสามารถพร้อมสำหรับการเข้าแข่งขันทุกสถานีเป็นที่ 1 ร่วมนะครับ แล้วเราก็ได้ที่ 2 Ride Comfort นะครับ ซึ่งก็เป็นการแข่งขันการวัด Vibration นะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือความใจสู้ของเขานะครับเพราะว่าจังหวะตกรางเนี่ยก็มีชิ้นส่วนที่เสียหายเราก็กู้ขึ้นมานะครับแต่ว่าเด็กเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับซ่อมทั้งคืนนะครับจนกระทั่งรถสามารถเนี่ยมาวิ่งได้แล้วก็แข่งขันจบครบทุกรายการนะผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมที่สุดนะครับปัญหาที่เจอเนี่ยมันก็ต้องแก้ด้วยความรู้ทางวิศวกรรมนะครับซึ่งเด็กเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะใช้ได้เขามองปุ๊บเนี่ยคิดได้เลยว่าเดี๋ยวมันต้องแก้อย่างเงี้ยแทบจะได้ด้วยตัวเองเลย
ผมแบบโคตรภูมิใจในตัว ทุกๆคนเลยนะครับ เราก็อยู่หน้างานเราก็เห็นว่างานมันหนักปัญหามันเยอะมากๆนะครับ และทุกคนแบบไม่ยอมใช้เวลา 20 วันในการสร้างที่ได้ยินมานะเขาก็พูดกันว่ายังไงมันก็ไม่เสร็จหรอกยังไงมันก็ไม่ทันหรอกแต่ว่าคนที่เชื่อว่ามันทันก็คือทีมพวกเรากับอาจารย์เชื่อว่ายังไงมันก็ต้องเสร็จแล้วมันก็เสร็จ อย่างแรกก็คือขอบคุณคณะครับที่สนับสนุนขอบคุณอาจารย์เชื่อว่าพวกเราทำได้อันนี้มันก็ไม่ได้ถูกๆนะครับการที่เขาให้เงินมาทำอะไรอย่างนี้คือเขาก็ต้องเชื่อมั่นในพวกเราขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ Future Tech ครับอันนี้คือ potential sponsor ของจริงก็คือถ้าไม่มีเขาเราก็แข่งไม่ได้ขอบคุณรุ่นพี่รุ่นน้องที่มาช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยกันสร้างนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับ ต้องขอยอมรับในความใจสู้ของน้องๆทีมนี้มากเลยนะครับ ที่สามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ทันการแข่งขัน นี่แหละครับ ถ้าเราพยายามอย่างเต็มที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม และใน EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น มาเปิดทุกข้อสงสัย ไขทุกความจริงกับพวกเรา KMITL Expert